ค่อยๆลดมือที่จับตรงราว แนวตั้ง ค่อยๆลงใจเย็นๆอย่าแพนิค
รีบลงแล้วก่อนที่คลิปกูจะจบ อัดเราลง YouTube ดีกว่าวันนี้
อย่างนั้นแหละค่อยๆจับทีนี้ปล่อยลดมือลงมาจับตรงนี้ แล้วก็ทำตามเหมือนเดิมทำตามเหมือนเดิม อย่างนั้นแหละ ทีนี้เอาขาตรงนั้น
โด
ลงมาเลยลงมาเลย
ดไปตรงนั้นโดดไปตรงนั้น
ค่อยๆลดมือลงอ้าว
เรามาลุ้นกันนะครับว่า คนนี้จะรอดหรือไม่
อย่าทำแบบนั้นถ้ามึงไม่อยากเจ็บขา โดนเลย ก็แค่เนี้ย
ใช่
รู้สึกแบบว่าแบบไอ้ตัวร้ายไอ้ตัว
โอ้ถ่ายช็อตนี้ไม่ทันว่ะ
ทำไมอยู่ดีๆมันก็มี
เราจะมาป่วนกีฬาสีนะครับวันนี้ พรุ่งนี้มีอัดคลิปเนี่ย เสียงจะเข้านี่ครับเป็นเสียงกีฬาสีช่วงนี้ พอดีมาถ่ายเล่นมันเลิกช้าชิบหายเลยกีฬาสีที่ โอเคเรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะรอดไปได้หรือไม่ กล้องอย่างเบอร์บอกเลยช่างมัน อะไรวะ ท่านชัชชาติครับมาช่วยด้วย คนละเรื่องละว่าไงมีอะไรจะสัมภาษณ์ไหม เยี่ยม เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิด่าคนดูสักหน่อย เยี่ยม ไอ้เสียชนะวะ ถ้าหากกูจะปีนขึ้นไปแบบพวกมึงยังไง อย่าเสี่ยงดีกว่า กูแม่งยิ่งขายาวมันขึ้นยากอยู่แหละ เรามาลุ้น อะไรวะ เดี๋ยวนะผมลงดีกว่า แค่ขึ้นมาพอถ่าย แล้วเราจะมาลุ้นใกล้ๆกันนะครับว่าเขาจะรอดไปได้หรือไม่ เข้าอยู่ เดี๋ยวฮะเราติดตามชีวิตเขากัน
ทำไมมันเยอะกว่าเดิมวะ ตอนนั้นแม่งมีอยู่ 2-3 คนไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้แม่งมีเป็นร้อยแล้ว กาจะมาชิวๆไอ้เหี้ยเกือบร่วง
ป่วย เพราะเราคือเด็กคือคะนองใช่ไหม อยากรู้อยากลอง ลองไปมั่วซั่วสุดท้ายก็ลงมาเจ็บตัวตาย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ
เฮ้ย ถ้าจะเอาขาลงก็เอาลงสองขาเลยนะนาบเดียวกัน
ว่าวันนี้จะลงได้หรือไม่ ลงได้
แบบนั้นมันเจ็บ
mission complete เดี๋ยวใส่ green screen ด้วย
โทษทีไอแอมโยตา
ปั๊บ
กูเริ่มหมดแรงแล้ว
จิตเตอร์พัดโจสตา
เจอฮานออสาคือใครก็ไม่รู้
ตั้งแต่ ปีนตั้งแต่บ่าย 2อ่ะยังไม่เลิกปีนเลยตอนเนี้ย
มีคนมาแทนแล้วครับ
สองคนนี้เป็นแฟนกันไหมเนี่ย ขอสัมภาษณ์นะครับสองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ สองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
ผมเป็นพ่อคุณครับ ไม่ค่อยได้คุยกันหรอกครับ
เจริญการสัมภาษณ์กู
เจริญพรครับ
เจริญพรญาติโยม อย่าลืมกด subscribe ช่องด้วยเดี๋ยวทิ้งลง
รู้วิธีไปง่ายๆ
How to be super fine
อย่าลืมบอก เองต้องกดติดตามช่องเขา
สมัครแอส
กดละเดี๋ยวพิมพ์ช่องใน
โชคดีที่มันเป็นติวเตอร์ ถ้าไม่ใช่ติวเตอร์นี่ฮาเลย
ใครก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร
ใจร่มๆอย่าล่วง
ติวปิดฟักยูปิด แดม
ฮะ ถ้าอยากจะกลับไป
ตูม
มันกล้าแต่ถ้ามันตกมาที่มันก็จะไม่กล้าตลอด
เรามาลุ้นนะครับว่าเขาจะสามารถรอดไปได้หรือไม่ ขึ้นด้วย
ระวังสายไฟนะ
มึงจะกลับขึ้นไปเหรอ ว่าขึ้นทางปกติดีกว่านะเว้ย
อะไรนะ กูไม่ขึ้นตามมาหรอกกูจะคอถ่าย
แบบ
กูจะถ่ายแบบนี้แหละ
พี่แบบ หล่นก็ดีกว่าคอหักตาย
อย่าคอหักตายนะช่อง
แต่ถ้าล่วงลงมาก็ขอให้ทันก็แล้วกัน
อย่าคอหักตายถ้าไม่อยากจะให้ช่องกูเหลือง
ได้ไหม ไม่แปลก
ตู
ตอนที่ปีนไปปีนมาเคยโดนลวดขัดขาไว้ครั้งหนึ่ง
ถ้าตกลงมากูใส่เอฟเฟกต์ระเบิด ตู ถ้ามันตกลงมากูจะใส่เอฟเฟกต์ระเบิดในการตัดต่อ ตูมตกมาระเบิดตาย
ตกลงมาก็แค่น่าจะแบบบั้นท้ายเราแต่ถ้าโดนเหล็กก็เอาดิ
ถ้าตกมาแล้วหัวกระแทกตรงนี้อ่ะหัวกระแทกเหล็กไปนะ เยี่ยมกูจะไปงาน แจกการงานศพ
ไหวไหมนะไปขึ้น
อย่าลืมแจกการงานศพให้กูด้วย
ฝั่งนั้นไหมตรงไปตรงนั้น
กูไปร่วมเนี่ย
เอาลงยังไงอ่ะ มันลงยังไง
ไม่ต้องค่อยๆลงมา โอ้เฮีย ที่ที่มึงลงมาเป็น position ที่ได้
คือเราต้องทำตัวให้ดูแบบเหมือน
Position ดีสุดๆไปเลย ลงมาไม่ได้
สุดยอดไปเลย
ปั่นกีฬา
แบบข่าวใหม่ เด็กอายุ 12 เด็กอายุ 13ติดอยู่บนสแตนเชียร์
ปั่นกีฬา ปั่น ช่องเขา300 sub แล้วคนจำให้1,000เร็ว ก่อนที่จะไม่ได้กด
ดูดันไม่เกรงใจอมองอะ
ดุดันไม่เกรงใจใครใหม่ช่องกูเอง เกี่ยวกับรถฟอร์ดวะ กี่อยู่ แม่ง เฮนรี่ฟอร์ดบอกว่ามึงไม่ต้องเอารถกูไปผู้ยิบผู้ยำก็ได้
จะขึ้นดีๆไหมมึงอะ
เฮนรี่ฟอร์ดไม่ถูกใจสิ่งนี้
เอาไอ้ฟิวมาอัดคลิปเหรอ
ใช่ อัดไปลงช่อง
ถ้าจะขึ้นน่ะลงอ่ะมันลงง่ายแต่ถ้าจะขึ้นอ่ะขึ้นยากเพราะมึงต้องขึ้นเพราะแบบถ้าจะขึ้นอ่ะก็ต้องแบบยืนให้มั่นแล้วก็แบบ ค่อยๆเข้าไปแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็คือโจร อัดคลิปอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูเช็ดกล้องดีกว่าชอบกล้องแม่งเบลอร์
เฮ้ยกิจเราไปเรียกติวเตอร์ให้ลงมาดีกว่าวะ
ไม่ติวเตอร์มันไม่ยอม
ชัดขึ้นไหม กล้องชัดขึ้นไหมหรือไม่ต่างกันเลย
อ่ะหัวกู
โอเคน่าชัด
ใจร่มๆไว้นะอย่าถีบกู
ถ้ามันตกลงมาล่ะ โอ้คุณตัดเสียงรบกวนหน่อยได้ไหมเนี่ย
ก่อนมันขึ้นได้ไง
เอาล่ะ
คลิปไว้ละ
อาจเอาไปลงช่องไหมล่ะ พ่อกูจะด่าไหมกูปีนเข้าไปเลย
อะไร ไม่เป็นไรกวาดคลิปไปแล้ว
ใช่ ถ้าตกลงมาแล้วกูอัดได้กูเอาไปลงเฟซดีกว่า
เออ yes ค่อยๆให้คนอื่นจับให้คนอื่นจับ yes สักที
Yes.
ค่อยๆเอาขาขึ้น เอาขาข้างในขึ้นก่อน yes
Yes.
ผมมือครับผมมือ
เอาล่ะเรามาทำช่วง Q&A ท้ายคลิปดีกว่า Q&A พ่อมึงตายยัง